สวัสดีครับ วันนี้ก็มาขอไหว้ศาลปะกำก่อนนะครับ ในไหว้ศาลปะกำก่อนที่จะทำพิธีนะครับ ก็
อยู่วันนี้นี่ไปเรียกไปคอนกรีต ท่านเรามาลาดยางตรงๆ ก็จบเสร็จแล้ว ตั้งแต่แรกเลย
ให้ไปวงเวียนตู้ฮะ วงเวียนตู้นู่น วงเวียนตายาย
ที่ลาดยางแล้วอยู่ เรียกไปคอนกรีตไปเลย
ของตรงอยู่แล้วไปกงบันเดนละทางต้นสน
อากวยนึกก็ไปวงเวียนทางไหน อากวยจะวงเวียนทางไหน
เจ้าว่าแม่ เจ้าว่า
วอฮะเนาะ วอแล้วก็รู้เลย
โอ้ย ว่า
บ่แม่น เขาขี้เขาก็ไม่ให้
เขาขี้ดูว่า
ครับ ตู้เหาะตู้คน
น้องเทิน
ตู้ไอ้บุญจูนะ
ที่โรงพยาบาลนี่อะไร โรงพยาบาล
ฮะ เขาก็ต้องให้ตัวกับมัน
โรงพยาบาล
เขาดังลุงละ ดังลุง
เราลุงคนนี้คนนี้
เขาเนาะ
บ้านนี่แหละ
ครับ โตจุตังของปาวินัย
อันนี้มาเซ่นศาลปะกำก่อนนะคะ ก่อนจะทำพิธีตัดงานะคะ เสร็จจากศาลปะกำแล้วเราก็จะไปไหว้เจ้าปู่เขาเขียวนะคะ
อยู่ยาวจ้าลูกเมียเป็นนะเด้อ
ใบก่อนเจ้าว่าเรา
ร้อน
จะพ่อเขาเขียว
อันนี้มาเซ่นศาลปะกำก่อนนะคะ ก่อนจะทำพิธีตัดงานะคะ เสร็จจากศาลปะกำแล้วเราก็จะไปไหว้เจ้าปู่เขาเขียวนะคะ
อยู่ยาวจ้าลูกเมียเป็นนะเด้อ
ใบทองมาเอาทองเนี่ย ก่อนเจ้าจะเรียน ไปก่อนเจ้าว่าเรา ตาเป็นแม่ได้เลย เรียนจริงเลยเด้อ ทำราบรื่น
ร้อน
จะดูว่าวันก็โอ้ ได้กูแล้วเลย แต่ล็อกแล้วเวลาที่จบ
<coughs> กระเต้าจะกูเต้ายุ่งไอ้ กูเต้ายุ่งกับบุญตัวไอ้กระเต้า
แล้ว
อันนี้มี FC จากกรุงเทพมาด้วยนะคะ
เจ้าบุญจ้าหลวงตาหลวงตาบุญจ้า
มาร่วมพิธีตัดงาช้างนะคะ
ไปวิ่งเร็วสู่ของปกปักรักษาเข้ามาเข้าสมบูรณ์
ทดลองไป อ๋อ
ขอบคุณกับจังหวัดจาลงกับเนื้อเฮ้ย ปักรักษาเจ้า เอามารำเอามารวยของบุญจ้าบุญของเจ้าอักมังก็อักอักเฮียไร ของเจ้าบุญจ้ามังกับบุญจ้า
ผมยอมในโควัดเองก็ใส่ถุง
อันก็ป่วยเมดุ้ง
ว่านะ
ร้อนร้อนแม่ร้อน
จ้า ร้อนค่ะ
เคยอยู่แต่ห้องแอร์นะครับ มาเจอของจริงหน้ามืดนะกันนะ
ยายน้อยจุดดึงกับครบทีม
ครบทีมเขาไปคือ ข้าวต้ม เอาดูคือครบทีม
ทำเลย ในโมเดลแล้วทำไม
สะอาดเฮ้ยกระยังบ้านเราขอบคุณ
ไทยนี่ไทยกลางกล้วยนี่ โว้นี่โว้นี่กลางกล้วยสะอาดโว้
สะอาด
สวยสวยพูดไทยหน่อย
โอ้ไทยสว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 ยมากมากเลย
สวย
สวยนี่เขาว่าจะได้แล้วก็จะได้อีกนะ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายคำคูณ
คำคูณคำคูณคำคูณร่ำรวยร่ำรวย รวยเงินรวยทองรวยทรัพย์สินรวยทุกอย่างเลย
เราเพลงเรายิงเนาะ
ต้องรี
ตาโอ้
ต้องรีดู ต้องยา
อาเจตับเพลิงเจ้าว่าไอ ตับเพลิงพี่ติ๊ก
ยาต้องยา
ไปเช็ค
<laughs>
มาไปเช็คกูนะ
มาไปเช็คเอง ก็อันนี้สักหนึ่งมา เบาหวาน
ความดันเบาหวานขึ้น
มันร้อนไงคะ มันร้อนเหงื่อออก
โอ้มันเอาเลย
แป๊กเอา
นี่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 ก็กล้วยนั่นนั่นนั่น
ตรงกระต๊อบ อ่ะเกินไป
รถจอดไม่ออกที่มันจะขึ้นสนิมดีรถตัวนี้นะ
แต่ละบ่
ยัง
เบิ่งเลขเบิ่งหวยนะ
ดูจีเจ้าปูเขาเขียวด้วย เจ้าปูเขาเขียว
เก็บกระตอนละ เจ็บโบยเจ้า
อย่าแอบจ่าเลยก็กองกับอัง ตาสลับตายิงเขียว
ยิง
จะหลอกจะได้เลยนุ้ย
ตะเขียวแยกมุจู
น่าจะอันทู
ตะขวางเลย
เดี๋ยววันเนี้ย
เราหมอตัวประตับนะ หมดมือละ
อืม
ผู้ที่รู้เกี่ยวข้องศาลกำกับจ่าทางกระดบเนี่ย ตะขวางบืนได้มอง
แต่ไปชี้หมอใส่จีพอปูเขาเขียวกับเพื่อนมือเขียว ไอ เออ รอบดุ้งยุ่งกับบื้นเรากับชี้จีพอปูเขาเขียว อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เล็กจับเรื่องไว้ที่ระบบ
เสร็จแล้วก็จะไปไหว้พ่อปู่เขาเขียวต่อนะคะ ก่อนจะทำพิธีตัดงาช้างนะคะ อันนี้กลับบ้านก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยขับมอไซค์ไปไหว้พ่อปู่เขาเขียวนะคะ ภัตตาคารค่ะ จ้า จ้า สวนปิดจะเป็นปีแล้วค่ะ จ้า คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามช่องโดโดซิ่งวิถีคนเลี้ยงช้างด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ